สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโดนทิ้ง React วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงเดบิวต์เนี่ยเสียดายมากนะที่ไม่ได้ React นะ เพราะว่าตอนนั้นนอนเปื่อยอยู่นะ ไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่าย SM นะครับ กับวง aespa
Check it out, check it out, check it out.
กับ comeback เพลงล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่า Next Level นะแค่ชื่อเพลงก็แบบต้อง up แล้วจังหวะนี้สำหรับ aespa นะครับก็เป็นวงที่ เหมือนจะใช้ระบบ AI นะ หรือว่าเรียกว่าระบบอะไรสักอย่างเป็นแบบตัวอวตารนะ เหมือนอยู่ในเกมเลย มีทั้งหมด 4 คนนะครับ ตามตัว member เลยนะ ซึ่ง member 4 คนก็ตามนี้เลยครับผม สำหรับวงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเลือก main ไม่ได้จริงๆนะ คือผมว่ามีคติว่า 1 วงอ่ะต้องมี 1 main เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นวงไหนที่ผมแบบชอบเกิน 2 3 4 คนขึ้นไป จะไม่มี main นะ ก็ไปกันเลยครับผม เปิดมาฉากแรกก็ไฮเทคแล้วนะ CG สุดจัดเลยไป ว้าว ก็ดี next level โอ้โห karina โอ้โหน้องหนาว มีปิ๊งมีปิ๊ง
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜.
next level
내 손을 놓지 마라. 결속은 나의 무기.
โอ้โหสวยมากอะ
광야로 걸어가.
giselle
알아 내 home ground. 위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out.
โอ้โหดีดีนะอุ้ยน้องหนาวโอ้โห
상상도 못한 blackout. 유혹은 깊고 진해
เอ้ยมาแบบแรปเยอะนะ
Too hot, too hot.
หนิง
맞
ผมแดงมาเลยลูกเด่นจัด
손을 놓쳐 난 절대 포기 못해. I'm on the next level.
สวย
저 너머의 문을 열어 next
โหคาริน่าสวยมาก
level. 널 결국엔 내가 부셔 next level. 코스모에 탈 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out.
ตัดกันอย่างลงตัวเลยนะเซตเมื่อกี้
I see the new info. 적대적인 고 난
จะเรียกว่าสไตล์ SM ได้ปะวะ
널 더 poppin' 진화시 That's my novice, it's my novice. You
อ้าวมีงูอีกแล้วงูยังอยู่นะครับ
we follow. 감 정들 을 배운 다음 Watch me while I make it out.
จากแบ็คแมมบ้าคราวที่แล้ว
Watch me while I work it out. Watch me while I make it out. Watch me while I work it out. Work it, work it, work it out.
สีผมน้องหนาวโคตรดีอ่ะ
없는 절망도 내 믿음
โชว์ vocal หน่อย ningning
못해. 더 아픈
โอ้โห
맞아도 난
น่ารักมาก โอ้
놓
คุณพระ ผมสั้นด้วยนะใช่ป่ะเมื่อกี้
Navis calling.
เอ้ยมี AI โผล่
절대로 뒤를 돌아보지 마라. 광야에 겁내지 마라. 약속이 깨지면
เอ้
모두 걷잡을 수 없게 돼.
ย
언제부터
มีอวตารก็ต้อง
불안해져가는 신호 널
มาไม่สู้ไม่เสียงเลยน้องดาว
We want it.
เอ้ย
Show me the way
จะบอกว่ามีอวตารก็ต้องใช้บ้าง
Yeah.
โอ้ผมสั้นก็ดีอ่ะ
만들어낸 환각 quest aespa I를 분리시켜놓길 원해. 그래 중심을 잃고 목소리도 잃고 비난받고 사람들과 멀어지는 착각 속에 naevis 우리 아이들을 불러봐. 에스파의
โหแรปรัวว่ะเพลงนี้
열어봐. 이건 real world 깨어났어. We against the feeling. What's the name?
นี่โอ้โห
결국 난 문을 열어. 그 빛은 이건 fire. Too hot, too hot.
SM จริงๆนะแนวเพลงเนี่ย
난 궁금해 미치겠어. 이 다음에 펼칠 story. I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결국엔 내가 부셔. Next level.
โคตรน่ารัก
코스모에 닿을 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out. I'm on the next level. 더 강해져 자유롭게 next level. 난 광야의 내가 아냐. Next level. 야수 같은 나를 느껴 next level. Check it out, check it out, check it out.
Check it out yeah จบยัง จบแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ reaction เพลง Next Level ของวง aespa เรื่องความ visual นี่โอ้โห the best มากนะสำหรับวงนี้สำหรับเรื่องเพลงเนี่ย เป็นแนว SM จริงๆมันมีโหหลายเพลงอะใน SM ที่ผมแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำเพลงอะไร ส่วนตัวแล้วแบบไม่ชอบเพลงเท่าไหร่นะ แต่ว่า ถ้าถามถึงท่อนที่ชอบเนี่ยก็มีอยู่นะ ท่อนของน้อง ningning อ่ะที่ร้องตอนช่วงแบบท้ายๆหน่อยมั้งช่วงหลังๆอ่ะแบบโอ้โหดีท่อนนั้นอ่ะชอบมาก แต่โดยรวมแล้วแบบ งงเอาจริง งงเพลงแนวนี้มาก ที่จริงก็มีอยู่หลายเพลงนะที่แบบแนวเพลงงงๆ แต่ว่าแบบฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ เดี๋ยวก็ชอบเองอ่ะเหมือนหาจุดที่ชอบในเพลงนั้นได้ครับ ก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเช่นนั้นนะ ก็สำหรับ MVP คลิปนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะให้ karina นะโผล่มาช่วงแรกๆแบบดีอยู่นะ สวยมาก แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โหน้องหนาวกินขาดเลยนะ winter แบบ โคตรน่ารักอ่ะแบบไม่ไหว สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อันยอง